วัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านพ่อกับซ่องน้องกันเนยพี่น้อง พ่อใหญ่จอยสิยังสิพากโม่ชูสร้างกินบ่
เราพาโม่ซอยสางกินพี่น้องเอ้ย
ป้าเธอ
วันนี้พี่น้องพาโม่ซอยสาง ซอยสางกินก่อน
สร้างเพิ่นยังบ่ลงมา แดงอยู่บ่พอหรือใด
ลงมาแล้ว
ลองเบิ่งพี่น้อง <coughs> ว่าตูดไปเลยแทน <laughs> สาวหัวแตกเพิ่นนอนเนาะน้องอเนย
น่ะโอ้แดง
ป้าแดงใจตันค่ะแท้ว่ะ ปาดปาดเป็นเพียงไงเนาะแล้วไปตาแสบเลย อากาศร้อนพอดีพี่น้องเอ้ย พอดีกับกินหมักโม่เลยนี่ อืม
โอ้ไปงานเจอเขา
ไปปาดนาแล้วกินยาก
นั่นเนาะ
หมักโม่หวานๆเด้อพี่น้องเด้อ
ลงมาสร้างลงมา
เติมพลังด้วยของหวานพี่น้อง ของหวานก็มีได้พี่น้องหมักโม่ก็มี เป็นตาแสบตานัวพี่น้อง
มาสร้างมาลงมาลงมา
พี่จอยเล่งสร้างลงมาลงมา
เอิ้นกินแล้วแลนเขา มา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 
เป็นหิวแล้วได้นี่เนาะ สบายดีพี่น้อง ป้าตะวันบัวลอย
เชื่อเชื่อเชื่อ
เออไก่ยังแบบกินกล่อง กินมากล่องโฟม ตะวันบัวลอยกับพี่พ่อ บัวลอยใส่ไข่พี่น้องว้าโธ่
ลงมาเด้อสร้างเอ้ย เนี่ยเป็นเนาะ
บัวลอยใส่ไข่ก็มีพี่น้องได้ใส่ปลาลุงเบิ่งใกล้ๆเพิ่นเอามากระเทินเพิ่นสิให้มันแล้วจะสิลงกินพี่น้องพอ
หวานหวานหวานพี่น้องหวาน
ว่ายังหน่อยเดียวบ่พอสองเดือน เอออย่าเอามันสุดนะ เออเออเออ ก่อใกล้สิสุดเลยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นคือสิสำเร็จนะทางนี้ ทั้งพอน้องบิวคือกันทั้งตั้งบ่แก้วทั้งก่อเลยเพิ่นกันนะ มื้ออื่นคือสิสุดเนาะพอน้องบิวเนาะ
มื้ออื่นนี่คือสิอันน่ะสุดอยู่
แม่น มื้ออื่นคือสำเร็จรูปนะ
มัน
นี่หวานบัวลอยพี่น้อง เฮ็ดเองเลยพี่น้องเด้อหวานบัวลอยบ่ได้ซื้อได้นี่ ซื้อแต่กะทิน้ำตาลนั่นแหละเนาะมาเฮ็ดเองวิธี เฮ็ดบัวลอยขนม สาคูพี่น้อง แซ่บๆป่ะ โอ้ ให้น้องเนยแช่ตู้เย็นไว้เนาะ
ดอกบ่เท่าดาบ เพราะมันเป็นก็ได้ก็ใหญ่บ่คือรุ่นนี้รุ่นที่ว่ามาใหม่นี่มันจะมันใหญ่เสมอกันหมดเลย
แม่น
ตาเด้อ
กินกินพังบิว
มาไอ้ดังมา สวัสดีพี่น้องมากินหมากโมด้วยกันพี่น้องปลาตาสุดยอดเลยเป็นตาสีหวานขนาด
หวานได้แซ่บเลย
ยามนี้ ปลาเถอะกินหวานอะไรกัน คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยระวังไปถ่วงสุขภาพกันเกลือเป็นหวัดได้
ให้ตากาศฮอดแล้วมันนี่เนาะ
กลางเว้นนี่อากาศมันก็ร้อนอยู่แต่พอพอพอตกกลางคืนกับยามมื้อเช้ามันมันอากาศมันจะเย็นเนาะแบบสไตล์ไปนะ
กัน อ่าแม่นแม่น โอ้ไก่พ่อใหญ่จอย หวานก็มีได้หาหวานบัวลอย
อุณหภูมิร่างกายปรับตัวบ่ทันนี่ก็โอ้แย่เลยเป็นหวัดขี้มูกจ่อย
แม่นแม่น เป็นวัดนี่
จะได้ได้
เด็กๆน้อยยังหายมาเลาะมาแหละเบิดมื้อเนาะผู้ใหญ่มาแฮงก็ อึดอัดคือกันนั่นแหละ
เดี๋ยวคนอยากไปใช่
เซ่อเซ่อ
ว่าใหญ่เป็นขี้มูกอยู่
<laughs>
ฉันบ่
กินแล้ว
กินหลายเด้อเป็น
อ่า
อืม
หวัดเด้
นี่เป็นแล้ว
ก็จะเอาไปได้เลย
กินแล้วนะ ฝั่งที่ยังลำอยู่
เดี๋ยวยังเดี๋ยว หักหัก เกี่ยง
ไม่ใช่อยู่ที่อย่าง ลำไม่ได้เถื่อนะ เฮ้ยแล้ว
กินกิน บ่วงตักไปด้วย มีหมกโมหวานๆนะพี่น้องเด้อ
แนมลงมาแต่แต่ทางทางทางอย่างมาก็ เปิงเชิงบอกใหญ่
เป็นหยัง
อืม บ่เป็นอย่างไรมันใหญ่มันกว้างมันอะไรแหละเฮือน
เงินเนาะอื
กว้างแล้วมันปอแต่ว่าบริเวณที่ว่า
ม แน่มาเบทั้งเหล่ามาทั้งพี่นำเนาะ
เออเขาแน่เบิ่งมันเห็นหลังตัวนี้เห็นหลังตัวนี้เห็นหลังตัวนี้แล้วก็เห็นหลังตัวนั้นตากออกทางนี้ทางนี้ก็ตากออกปอแต่ว่าบ่ได้บ่ได้น้อยจักดีเลยว่ะ
อืม <laughs>
เติดอยู่แท้ๆแล้วแหละ
เออแบบคนก็ออกก็นั่นก็นี่เด้
อืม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 
เฮ็ดแบบรุ่นใหม่พี่น้องเอ้ยรุ่นตะกี้นะเขาสิบ่เกาะเนาะพ่อวิวเนาะตรงก็คือตรง
อืม แม่นแหละ
อันนี้เนี่ยมันหอมทั้งจืดอันนั้นกับพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ต้องเกาะออกทั้งข้างเฮ็ดห้องนอนทั้งข้าง
แม่นแหละ
เพิ่นเฮ็ดอันนี้ถูกเนาะ
ป้าหนาขาวพวกอย่างยิง
อืม
เข้าส่วนกัน เผื่อเขาเกาะทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือว่ามันกระสูงแบบแบบมัน
แม่น เมื่อกี้นะห่วย น้อยน้อยคนนอกในบ้านสิมีแบบเกาะแบบนี้นะ มีแต่ปลูกเฮือนเฮือนทำได้ก็ก่อสำนักมันละหอม บัดจากนอนตารางอยู่บัดนี้มันละแค่ไปซ้ำไปซ้ำ
เราต้องคิดใส่ จำนวน คนในครอบครัวเฮาว่าเออส่วนหลายแบบเออมันมีหลายคนเนาะเฮาต้องเฮ็ดทั้งห้องทั้งเทิงเนี่ยเฮ็ดทั้งลุ่มแน่เพื่อว่าไปมาหาสู่กันเนาะเที่ยวไปเที่ยวมามันก็หลายคนบ่อนพักอาศัยมันก็ง่าย
มา
ถึงแล้วนะพ่อใหญ่เราเฮ็ดแล้วเราจัดแจงแบ่งส่วนเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อย
ลูกลูกหลานหลายอันนี้
แม่นแหละ
เดินเพื่อนเดินเพื่อนมุ่งนะ ลูกหลานมาแต่มาปนมาอยู่นี่แหล้ว
แม่ลูกหลานหลาย
ลูกหลานมาแต่มาดงควงกับมานี่แหล้ว
อืม
อยู่นี่ก็มาผักมาเศร้ากันนี่
อืม เอาไก่กิน
แล้วเรียบร้อยเบิดโบกมันยังอะไรเรียบร้อยทาสีบาดนี่ป๊าดไอ้สีงามพี่น้องไปแลมเลยนะ
เอาผมเดินยาแน่
ไอ้เออแบบนักกินแหละ
ฮะ เออทาสีอีกเนาะ
ในเมืองแต่มันสิ
อืม ให้มึงทั้งทางเขาเอาทั้งทำอะไร ที่โลวางค่ะ เราที่โลแซ่บปะ
อันนี้จ้าแต่งแน่มั่วเด้อ มันต้องไปแล้วปกติคำแล้วต้องมั่วก็มาแล้วมันจะร้อนไปกินนั่นกินนี่ให้เขานะ
อืม
เราหากินแล้วไปเลย นี่เราก็มา
อืมมันบ่จัก
ฮะ
มันบ่จักว่าเขา
อืม
นี่จะเรียบร้อยแล้วเจ้า
ไก่พ่อใหญ่นะพม่านำบอลนี่คือลาย
เออ
อืมรุ่นใหญ่ๆเอามาป้าไว้อยู่ใน
มันไปหากินไก่จะเอาประมาณหนึ่งสองสามสี่
มันเสีย
ห้าหกหกโต
คันดอนข้างเคียงทั้งแถวๆนี้ฮะคล้ายๆแนวบ่เป็นหยังยัน
เสียไปทาง
ลงทางหลุมฮะ
แม่
ลงลุมมาเสียโลกให้บอกแม่ตัวก่อนแล้วก็แม่ไข่ แม่บางใหญ่ก็เรียบร้อยที่สองมากไก่ผู
ได้ยินเสียงกระตากแซวๆอยู่ในหาเพื่อนหาช่วงใช้ไข่เจ้าว่ามีเจ้าไข่ก็บ่จักไก่แม่
เออมีตัวไข่สองสองหน่วยสาม
อืม
บ่เอาอันอันกระตาก
หน่วยละ
ทางเพื่อนเขานี้
ไปใส่ อืม
มันจะตัวได้ไข่อย่างนี้มันไข่
อืม
มันทำขึ้นมาไก่แมวว่าเช้านะคายเพื่อจะสิครั้งขึ้นขี้ริ้วนั่นบ่
สดกินให้เบิดโลดหวานนั่น <coughs>
ยัง เรื่องเรื่อง
บาดเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮะพ่อใหญ่จอยซื้อหยังมาให้บัดนี้
พ่อใหญ่จอยเพิ่มพลังให้อีกแล้วเนี่ย
เปิด <laughs> พี่น้อง เพิ่มพลังโดย เอ็ม ร้อยห้าสิบพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าร้อยยังบ่พอต้องเอาร้อยห้าสิบรถพี่น้องว่าเอามันเกินเลยว่า
<laughs> แม่นแม่น
ผมขอบใจเพิ่นหลายๆอยู่ดีมีแฮงจะได้ใครมาร่ำรวยร่ำรวย
อ่า เลยอันนั้นพอน้องบิวพ่อใหญ่จอยว่าทำงานโอก็ทำว่าซั่น
ได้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 
ไพ่ก็มีว่าซั่น
มื้อนี้นี่
งานเร่งพอสร้างก็จากเมื่อเลยพี่น้อง
ต้องใช้สีต้องใช้ซี บี โอ มียังเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่
เบ้ ยเธอสร้างจากเมื่ออะไรเพิ่นว่าเร่งเนาะ จากเมื่อจากเมื่อเบิ่งข่าวหน้าแซงเพิ่นเลยเฮ้ย
เพราะว่าช่วงนี้มันก็อากาศมันร้อนเฮาลงไปเฮาก็บ่ได้ว่าดอกสิว่าก็ ยังนั่งนั่งลิ้นคุยกันลิ้นเว้ากันลิ้นอยู่กับอืมก็ได้มันก็ อาจารย์จะดีก็เออเอาตัวนี้จะกว่าดีกว่ากันพี่น้องเอ้ยโอ้ไปเลยจ้ะ
แม่นแม่น <laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรได้อพี่น้องเด้อสิอำลาพาจากเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอเนยได้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง